คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาทีกับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม 45 นาทีกับทางช่องลงเป็นยิงของผมอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก ประจำวันที่ 26 พฤศจิกายน 2564 ซึ่งผมเองนะครับก็จะนำคลิปนี้ลงไว้ในกลุ่ม VIP 45 นาทีอีกเช่นเคย ท่านใดนะครับที่สนใจอยากเข้ากลุ่ม VIP 45 นาที ก็ลองแอดไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับที่ไลน์แอด @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ หรือถ้าหากท่านใดนะครับไม่สะดวกที่จะเข้ากลุ่ม VIP 45 นาที ทางกลุ่ม 45 นาทีของเราก็มีบริการแบบรายวันให้นะครับท่านสามารถสั่งซื้อทัศนะแบบรายวันได้ที่ไลน์แอด over168 ได้เลยนะครับ ย้ำอีกครั้งครับ สามารถสั่งซื้อทัศนะแบบรายวันได้ที่ไลน์แอด over168 ได้เลยนะครับ และเช่นเคยนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังบทวิเคราะห์ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกทางช่องลงเป็นยิงของเสือฮอตนะครับ เจอรูปภาพนี้ครับอย่าลืมครับแคปภาพหน้าจอนี้ไว้ แล้วท่านสามารถนำภาพนี้นะครับไปเป็นส่วนลดมูลค่า 50 บาท ในการสมัครขอเข้ากลุ่ม VIP 45 นาทีได้เลยนะครับ ครับและฟุตบอล VIP ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกเสือฮอตในค่ำคืนนี้นะครับจะพาทุกท่านไปลุยฟุตบอลลีกอาร์เมเนีย D2 นะครับเตะเวลา 18 นาฬิกาคู่ระหว่างอารารัตอาร์เมเนียบีพบกับ เลนายินอัตซักนะครับ เริ่มวิเคราะห์กันที่ตารางคะแนนของทั้ง2ทีมกันนะครับ เจ้าบ้านอารารัตอาร์เมเนียบีเนี่ยอยู่อันดับที่ 6 ของตารางในเวลานี้แข่งไป 12 นัดชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 6 ประตูได้เสียลบ 9 เก็บได้ทั้งหมด 14 แต้ม ส่วนทีมเยือนนะครับรั้งอันดับ 2 ของตารางในเวลานี้นะครับเลยานินอาซักแข่งไปแล้ว 12 นัด ชนะ 9 เสมอ 3 แพ้ 0 ยิงได้ 20 ประตูได้เสียนะครับบวก 22 ประตู เก็บได้ทั้งหมด 30 แต้ม ซึ่งถ้าวันนี้นะครับ ทีมเยือนอย่างเลนายินอาซักเนี่ยชนะจะแซงนะครับชีรักขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะถือว่าเป็นแรงจูงใจที่ดีมากๆสำหรับทีมเยือน ส่วนฟอร์มของเจ้าบ้านอารารัตอาร์เมเนียบี 5 นัดหลังสุดนะครับชนะ 1 เสมอ 0 แล้วก็แพ้ไปถึง 4 นัดล่าสุดนะครับเล่นในบ้านนะครับนะเป็นฟุตบอลรายการอาร์เมเนีย D2 นะครับแข่งไปเมื่อวันที่ 2 เดือน 11 2021 นะครับ เปิดบ้านพ่ายกับ BKMA 2 มาด้วยสกอร์ 2-3 ส่วนผลงานของทีมเยือน 5 นัดหลังสุดนะครับ ชนะ 4 เสมอ 1 และยังไม่แพ้ใครเลยนะครับนัดล่าสุดนะครับก็แข่งรายการฟุตบอลอาร์เมเนียดี2นะครับแข่งไปเมื่อวันที่ 1 เดือน 11 2021 เล่นในบ้านนะครับเปิดบ้านชนะแกนชาชากาแพดมาด้วยสกอร์2-0 ส่วนฟอร์มโดยภาพรวมของทั้ง 2 ทีมนะครับเจ้าบ้านชนะ 20% เสมอ 0% และแพ้ไปถึง 80% ทีมเยือนนะครับชนะ 80% เสมอ 20% และยังไม่แพ้เลยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นทีมเยือนนะครับที่ทำได้ดีกว่านะเพราะมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 80% ใน 5 นัดหลังสุดนะครับส่วนเรื่องของการยิงประตูนะครับเจ้าบ้านยิงไป 7 ประตูนะฮะยิงเฉลี่ยนัดละ 1.4 ต่อเกม เกมรับเสียไป 11 ประตูเสียเฉลี่ยนัดละ 2.2 ต่อเกม ส่วนทีมเยือนนะครับ 5 นัดหลังสุดยิงไปถึง 10 ประตูยิงได้เฉลี่ยนัดละ 2.0 ต่อเกมส่วนเกมรับเสียไปเพียง 1 ประตูเสียเฉลี่ยนัดละ 0.2 ต่อเกมนะในเรื่องเกมรุกนะครับก็เป็นทีมเยือนนะที่ทำได้ดีกว่าแต่เจ้าบ้านเองก็ถือว่ามีอัตราการยิงประตูที่ใช้ได้นะครับส่วนเกมรับต้องบอกว่าเป็นปัญหาของเจ้าบ้านนะครับเพราะเสียเฉลี่ยนัดละ 2.2 ประตูเลยทีเดียว ส่วนผลงานการพบกันของทั้ง2ทีม 5 นัดหลังสุดนะครับ เจ้าบ้านอารารัตอาร์เมเนียเนี่ยยังไม่เคยชนะเลยนะครับแล้วก็เสมอไป2แพ้ไป3นะเป็นทีมเยือนอย่างเลนายินอาซักนั้นทำดีกว่านะครับนัดล่าสุดนะครับก็เจอกันในรายการอาร์เมเนียดี2แข่งไปเมื่อวันที่ 25 เดือน 9 2021 นะเป็น เรยานินอาซักนั้นเปิดบ้านเอาชนะมาด้วยสกอร์2-0 ส่วนในราคาแฮนดิแคปนะครับในราคาเปิดเนี่ยเปิดมาให้เสมอนะครับโดยจ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้าน 0.97 และจ่ายน้ำให้กับทีมเยือน 0.73 ปัจจุบันนะครับได้ไหลไปให้ทีมเยือนต่อนะครับอยู่ที่ครึ่งครบลูกหรือ 0.75 บางบ้านก็ต่ออยู่ที่ 0.5 นะครับโดยจ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้านเนี่ย 0.90 และจ่ายน้ำให้กับทีมเยือน 0.80 นะให้ทีมเยือนต่อนะครับ ส่วนราคาพูนะครับในราคาเปิดนะครับบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายที่ 2.51 และถ้าเสมอกันจ่ายที่ 3.40 และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ 2.00 นะครับนะในราคาเปิดนะครับแต่ราคาพูปัจจุบันบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ 4.00 ปรับเพิ่มขึ้น และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.75 ปรับเพิ่มขึ้นและถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ 1.58 ก็ต้องบอกว่าพู 1.58 กับราคาแฮนดิแคปครึ่งครบลูกนะครับในราคาปัจจุบันนั้นอยู่ในหน้าบอลต่อครึ่งครบลูกที่จะสามารถชนะราคาไปได้นะครับ นี่ครับเมื่อนำราคาพูไปเปรียบเทียบกับ ราคาในตำราหนังสือผู้เล่นคนที่ 12 เห็นไหมครับ บอลต่อครึ่งครบลูกพูที่จะชนะคือ 1.60 ถึง 1.64 ซึ่งเมื่อสักครู่นะครับจ่ายอยู่ที่ 1.58 ด้วยซ้ำนะครับถือว่าต่ำมากกับราคาแฮนดิแคปครึ่งครบลูกแสดงว่าเจ้าค่อนข้างมั่นใจนะครับราคาในฝั่งทีมเยือนนะครับที่ บอกว่าจะสามารถชนะราคาแฮนดิแคปครึ่งควบลูกไปได้นะครับ การที่บอลต่อครึ่งควบลูกจะชนะราคาแฮนดิแคปไปได้ก็ต้องยิง 2 ประตูใช่ไหมครับขึ้นไปเป็นอย่างน้อยนะครับ ก็ด้วยฟอร์มนะทีมเยือนก็ดูดีกว่า แล้วก็สถิติการพบกันทีมเยือนก็ดูดีกว่านะครับ เจ้ามั่นใจว่าทีมเยือนวันนี้น่าจะบุกเข้าใส่และน่าจะชนะราคาแฮนดิแคปไปได้ด้วยนะครับ ก็ไปลุ้นประตูในหน้าบอลต่อกันนะครับ 2 ประตูเป็นอย่างน้อย ครับก็สำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับเปิดสูงเต็มเวลามาที่ 3 ลูกนะครับจ่ายน้ำฝั่งสูงเนี่ย 0.80 และจ่ายน้ำฝั่งต่ำเนี่ย 0.90 ก็รอราคาในการเข้าทำในครึ่งเวลาแรกนะครับที่ราคา 1 ลูกหรือ 0.75 ลงมา ถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ตามย้ำครึ่งหลังทันที ฟุตบอล VIP ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกเสือฮอตวันนี้นะครับไปฟุตบอลอาร์เมเนีย D2 นะครับเตะเวลา 18 นาฬิกาคู่ระหว่างอารารัต อาร์เมเนียบีพบกับ เรนายินอาซักนะครับ ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคย สวัสดีครับ